พระครูธรรมสรคุณหรือท่านพ่อเขียนวัดกระทิงนะครับได้กล่าวเชิญชวนศิษยานุศิษย์และประชาชนทั่วไปครับร่วมบริจาคทรัพย์และวัตถุสิ่งของจำเป็นนะครับเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานนะครับซึ่งเดือดร้อนอย่างหนักในขณะนี้ครับ จากสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานของประเทศไทยซึ่งมีสถานการณ์วิกฤตอยู่ในขณะนี้ทุกภาคส่วนและจังหวัดต่างๆจึงได้ร่วมกันระดมทุนช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากการขาดแคลนอาหารเครื่องดื่มและของใช้ที่จำเป็นเพราะน้ำได้ไหลเข้าตัดเส้นทางการจราจรของชาวบ้าน โดยสถานการณ์ล่าสุดในขณะนี้มีจังหวัดที่ได้รับผลกระทบทั้งสิ้น ห้าสิบแปด จังหวัดมีผู้เสียชีวิตไปแล้วกว่า สองร้อย รายและมีประชาชนได้รับความเดือดร้อนกว่า เจ็ด ล้านคน ทางจังหวัดจันทบุรีจึงได้จัดศูนย์รับบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยดังกล่าวขึ้นโดยมีพระครูธรรมสรคุณหรือท่านพ่อเขียนขันทสโลเจ้าอาวาสวัดกระทิงอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานสงฆ์ในการระดมทุนช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่ได้รับความเดือดร้อนในหลายจังหวัด ซึ่งท่านพ่อเขียนได้กล่าวเชิญชวนญาติโยมศิษยานุศิษย์พ่อค้าและประชาชนทั่วไปที่มีจิตศรัทธาร่วมกันบริจาคทรัพย์และสิ่งของที่จำเป็นช่วยเหลือได้ที่ศูนย์รับบริจาคซึ่งจัดตั้งขึ้นในทุกอำเภอของจังหวัดจันทบุรีและญาติโยมที่อยู่ในพื้นที่อำเภอเขาคิชกูฏสามารถนำสิ่งของมาร่วมบริจาคได้ที่บริเวณหอสมุดเฉลิมพระเกียรติบริเวณหน้าวัดกระทิงจังหวัดจันทบุรีเพื่อเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นแก่ผู้ได้รับความเดือดร้อน
ครึ่งกว่าทั่วประเทศเจ็ดสิบกว่าจังหวัดเนี่ย น้ำท่วมไปเสียสี่สิบกว่าจังหวัดในประเทศไทย ฉะนั้นในฐานะที่เราเมืองจันทร์ เป็นเมืองที่มีความปลอดภัย แล้วก็ยังมี ความสุขสบายใจ เมื่อเรามีความสุขมีความสบายใจเราก็นึกถึงคนที่มีความทุกข์ ก็แสดงถึงความเมตตาอารี แล้วก็กรุณามุทิตาต่อชาวบ้านชาวโลก เพราะว่าเราต้องอาศัย ถ้อยทีซึ่งกันและกันใครมีความทุกข์ร้อนเราก็อย่าไปนอนใจขอ ให้ช่วยกัน คือจัด ทั่วทั้งจังหวัดจันทร์ ทุกอำเภอ หากถ้าใครจะบริจาค อยู่อำเภอไหน ก็ให้ไปบริจาครวมกันที่อำเภอนั้น และถ้า อำเภอคิชกูฏ ก็มารวมกันที่ หน้าวัดกระทิงเนี่ย เขาเรียกว่าห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติ ใครมีศรัทธามีมากมายเพียงไรหรือจะบริจาคทรัพย์ บริจาคสิ่งของ ก็ขอให้ร่วมน้ำจิตน้ำใจกันในฐานะที่เราจังหวัดจันทบุรีรวมกันทั้งจังหวัด ถ้ารวมมากได้เท่าไร เราก็จะต้องใช้จ่ายแบ่งออกเป็นกองกองแล้วก็ไปช่วยเหลือหลายแห่ง เพราะตอนนี้ ญาติพี่น้อง หลายจังหวัดในภาคกลางภาคเหนือเนี่ย ถูกทรมานทรกรรมเรื่องน้ำเนี่ยซ้ำแล้วซ้ำเล่า อ่าฉะนั้นก็ขอฝากความเมตตากับ ญาติโยมแล้วก็ ศิษย์ที่รักทุกคน